สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รีวิวรถเข้าใหม่รีบขายรีบไลฟ์นะคะ วันนี้อยู่กับ Hyundai H1 Grand Starex นะคะ
ใช่ค่ะ
VIP นะคะคันนี้นะ น้องอ้อมค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Kitsadagoodcar เช่นเดิมอยู่ที่อื่นได้ไหม
ใช่จ้า
ไม่ได้
อยู่ที่อื่นไม่ได้จ้า อยู่ที่ Kitsadagoodcar นะคะ ถนนกาญจนาภิเษกค่ะ กรุงเทพมหานคร อมรัตนโกสินทร์
ช่วงนี้เทศกาลปีใหม่นะคะ พี่ขวัญกับน้องอ้อมก็จะรีบนำเสนอรถครอบครัวเยอะหน่อย่นะ
ใช รถครอบครัวของเรานะจ๊ะ เน้นรถครอบครัวก็นี่เลย Hyundai ของเรานี่เลยเนาะ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะนะคะ Hyundai H1 นะคะ เพราะว่าเอาผ่านไปแล้ว วันนั้นเรารีวิวเอาผ่านไปแล้วเหลือ Vellfire
เหลือเวลไฟ
Vellfire ก็กำลังจะทำจองแล้ว
อันนั้น Vellfire ไม่ใช่เหรอ345
นี่เอาผ่านไปแล้วค่ะ แล้วอันนั้น Vellfire ค่ะนะคะ
เอ้ยเหลือคันนึง
ค่ะนะคะ
ใช่แล้ว
วันนี้ก็เลยเอา Hyundai มาจะแค่จะบ่งบอกว่าคุณอยากได้แบบไหน
ใช
อยาก่ ได้ค่ายไหน อยากได้แบรนด์ไหน
ถูกต้อง
อยากได้สเต็ปแบบไหนบอกเรามา น้องอ้อมบอกเบอร์หน่อย
ค่ะ โทรเลยนะคะ 086-865-6996 นะคะ อ้อมนะจ๊ะ
โทรมาขอสายพี่ขวัญได้เลย
โทรมาขอสายพี่ขวัญได้เลยนะจ๊ะ ไม่ใช่
ไม่ใช่นะคะ 086 ค่ะ 315 9977 นะคะ capture หน้าจอมาวันนี้มี capture มาแล้ว
ใช่ค่ะ
3 รุ่น
โอ้โห
น้องอ้อม
ดีมากเลย
ตอนนี้ลูกค้าบอก capture มาแล้วกลัวไม่ได้โปรโมชั่นเราสองคน
อ๋อ
ขวัญรีวิวอะไรก็ขายออก
ที่ว่า capture มากลัวไม่ได้
รีวิวพี่อ้อมมั่งดิ
ฮะ
capture มาแล้วค่ะ
ไม่ใช่รีวิวพี่อ้อมจะได้ขายออกมั่ง
ว้าว
ขายออกตั้งนานแล้วเหอะ
โสด นะคะ คนนี้ยังโสดค่ะนะคะรอคน
โสดนะจ๊ะ
จะได้ขายออกมั่ง
ไม่ต้องเลี้ยงค่ะเซลล์ที่นี่เก่งทุกคน
เดี๋ยว
นะคะ
ยืนสวยๆ
ไม่ต้องเลี้ยงดูนะคะเซลล์ที่นี่นะคุณลูกค้าค่ะเพราะว่าเซลล์ที่นี่หากินเก่งขายของเก่งนะคะทำมาหากินเก่งหาเงินเก่งนะคะ ยกเว้นอย่างเดียวแม่บ้านแม่เรือนไม่มีเวลาทำ
ไม่มีใช่เพราะว่า
ใช่ค่ะไม่มีเวลาทำ
ทำข้างนอกครบเต็มคาราเบลหมดแล้วนะจ๊ะ
ใช่ค่ะนะคะ
งานบ้านจะไม่ค่อยเท่าไหร่
ว่า ไม่เท่าไหร่แต่ที่แน่ๆคือเป็นคนขับรถของคุณได้แน่นอน
ได้ค่ะ ขับได้ด้วยนะคะ คันนี้ขับให้เลยนะนั่งสบายๆไปเลย
ค่ะ คันนี้นะคะผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับดีความนิ่มนวลสูงแน่นอนเนื่องจากเป็น Grand Starex คือ VIP จากศูนย์เลย
ใช่คันนี้จากศูนย์เลย
นะคะป้ายดูป้ายซะก่อนดูป้ายซะก่อน
ป้ายขาวดำเลยนะจ๊ะ
ป้ายตัวนี้นะคะจะต้องเป็นเบาะนะคะ7ที่นั่งเท่านั้นนะคะรถคันนี้เบาะตรงป้ายตรง
ใช่แล้ว
สีตรงทุกอย่างตรงหมดโอนได้ถูกต้องตามกฎหมายขนส่งนะคะน้องอ้อมขานะ
ใช่ แต่มีข่าวมาอย่างหนึ่งอ่ะ มีลูกค้าโทรเข้ามาพี่ขวัญเขาบอกป้ายแดงรอนานมากๆเลยอ่ะ
ว่าไงจ๊ะ
ประมาณบางคันมีนาเมษาแล้วอ่ะ
อ๋อไม่มีรถค่ะ
ถ้า ไม่มีลูกค้าโทรมาแล้ว
คืออย่างนี้นะคะโชว์รูมนะคะที่ออกมอเตอร์โชว์นะเขาประกาศแล้วนะคะ
ไม่มีเลย
นโยบายของเขานะคะโปรโมชั่นจอง 500 แถมโปรโมชั่นอะไรรู้ไหมแถมคืนใบจองฟรีเพราะไม่มีรถ
อ๋อคืนไปเลย
คืนจองได้คืนได้เลยนะคะเพราะว่าไม่มีรถนะคะเขาทำยอดจองโชว์
อ๋อ คืนได้เลย
คือปีหนึ่งเขาจะมีมอเตอร์โชว์หนึ่งครั้งแล้วก็จะทำยอดโช่ว์ว่าโตโยต้าค่ายนี้จอง
ใช
1,600 คันค่ายนี้จอง
ใช่
7,000 คันเพื่ออวดกันไงเขาในเมื่อจะอวดกันทำยังไงจะมีใบจองก็คือจองฟรี
ใช่
โปรโมชั่นคืนฟรี
จองปุ๊บคืนปั๊บก็ได้นะจ๊ะ
จองปุ๊บคืนปั๊บมีเลยนะคะเพราะไม่มีรถค่ะ
ใช่แต่ของเรานี่เลยจ้ามีตัวตน
นะ
689,000 บาทเนาะเป็นรถปี 12นะมาดูสภาพรถได้เลยค่ะดู
ออกป้ายแดงจะแพงนะ
ใช่ทุกอย่างถูกต้องหมดเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้ไม่ต้องไปเสียเวลานั่งรอค่ะใครอยากได้รถนี่เลยเนาะฮุนไดเนาะ
ได้ ภาษีพรบไม่ขาดค่ะน้องอ้อมหมดปี66
66ไปเลยจ้าโอ้โห66ไปเลยนะจ๊ะ
ที่แน่ๆคันนี้รถบ้าน ซื้อสดฟรีแว้ตให้เลย
โอ พูดได้เลยว่าคันนี้เนาะทุกอย่างพร้อมหมดเลยเนาะรถบ้านทุกอย่าง perfect หมดเลยเนาะป้ายเลยถูกต้องเลยเนาะใครได้ไปก็คือสบายใจได้เลย
ถูกต้องหมด ใช่ค่ะเล่มทะเบียนชุดโอนนะคะพี่ขวัญบอกเลยคันนี้รถบ้านแท้ๆลูกค้ามาขายที่โชว์รูมเรานะคะเพราะว่าได้ข่าวว่าโชว์รูมเราซื้อจริงได้เงินจริงแล้วก็โอนจริงนะคะ
เนาะ เนาะ ต้องเพราะว่าถ้าใครรีบๆนี่เลยเนาะปีใหม่ก็จะมีแผนเที่ยวนะคะไม่มีรถหงุดหงิดเนาะจะไปรถเยอะคนเยอะๆบางทีรถเก๋งไม่พอเนาะของบางทีไป
ใช่ไม่โอเค
5 วันไม่โอ้โหเดี๋ยวไหนจะของฝากกลับมาไม่พออีกเนาะ
ยุคนี้เป็นยุค
เออ
ท่องเที่ยวค่ะวันหยุดราชการเยอะ
นึกถึงเราไงเวลาเราจะไปไหนอะไรเงี้ยบางทีไม่พอเพียงพอเนาะอาจจะมีแบบครอบครัวใหญ่ๆเลยเนาะต้องเป็นรถ
น้ำมันมันแพงต้องเติมรอบเดียวจบนะคะ
อ่า ถูกถ้าไป3 คันก็คันละ4,000 5,000โอ้โห
โอ้หมดนะคะเอาเงินไปกิน
มาคันเดียวเลยนะเนี่ย
เอาเงินไปปาร์ตี้กับลูกๆดีกว่านะคะ
ถูกต้องค่ะ
อ่ะมาต่อนะคะมาดูด้านยางนะคะกับล้อแม็กฮุนไดคันนี้นะคะพี่ขวัญบอกเลยนะน้องอ้อมยางปี 2022 ต้องเปลี่ยนไหม
ปี ไม่ต้องเลยใช้ยาว
เปลี่ยนก็ได้นะคะเดี๋ยวเซลล์เอาเองนะคะยาง 22 นะคะยาง 22 ไม่อยากได้ยางคู่นี้บอกเซลล์ค่ะเซลล์ขาดยางใหม่พอดีเลยนะคะ
ๆถูกต้อง แม็ก 17ด้วยนะเนี่ยคุณ
อ่ะ แม็ก 17 ยางปี 22 ใหม่แค่ไหนล่ะก็ปีนี้ปีอะไร
อ่า 22
ยางใหม่เลยค่ะคุณลูกค้าแทบจะยังไม่ได้วิ่งค่ะดอกเรือตึมๆเลย capture หน้าจอไว้คุณไม่ต้องเปลี่ยนยางค่ะอะไรที่พี่ขวัญกับน้องอ้อมรีวิววันนี้อยู่ครบ
มาตรวจสอบนี่เลย 22 แม็ก 17 เลย
ตรวจสอบเลยอยู่ครบ วันออกล้อแม็กเงาแวบค่ะที่พี่ขวัญปัดเงาแม็กให้นะโอ้โหมาต่อค่ะน้องอ้อมนะพี่ขวัญบอกแล้วว่าคันนี้ VIP นะ
จ้ะ
ไฟเลี้ยวติดกระจกมาจากศูนย์ตัวมือจับสีเดียวกับตัวรถนะคะ
โอ้โห ดูหรูเลยนะจ๊ะ
โอ้โห ขออนุญาตขึ้นนะขออนุญาตขึ้น
ขึ้นไปเลยจ้ะ
ดูซะก่อนตัวท็อปมันต้องเป็นอย่างนี้นี่ นี่แม้แต่แผ่น เหยียบขึ้นจะต้องมีแบรนด์ของเขาเลย
อ๋อ กันรอยด้วยเนาะขึ้นลงก็
กันรอยแล้วต้องมีคำว่า
ตาเร็ก
Starex อย่างนี้เลยน้องอ้อมมานะคะ
โอ้โห ขึ้นลง 18รอบ100รอบได้เลย
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรเลยนะ
เพราะว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวพิเศษของเขาขึ้นมาแล้ว พี่ขึ้นมาแล้วนะพี่ขวัญบอกนิดนึงเก๊ะเขาจะกว้างใหญ่มากๆนะคะคุณลูกค้ามี2เก๊ะนะ เก๊ะ1เก๊ะ2แล้วก็ ตัวแผงคอนโซลใหม่มากน้องอ้อม
ค่ะ
ไม่มีตำหนิเลยด้านข้างด้านนี้นะเดี๋ยวเราจะไปรีวิวฝั่งนู้นอีกทีนึงแล้วก็เบาะ
ค่ะ
ก็นั่งสบายค่ะคุณลูกค้าค่ะเป็นเบาะที่ใหญ่นะคะหุ้มสรีระเราได้สบายมากๆเลยมือพยุงจับ ขึ้นลงไม่ต้องกลัวตกน้องอ้อมเห็นไหม
ไหนคะโอ้โหโหนไปเลยจ้า
เนี่ย ขึ้นปุ๊บจับปั๊บสะดวกสบายมากๆเลยพี่ขวัญชอบ รถคันนี้เป็นรถบ้านแท้นะคะไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมแน่นอน เป็นระบบไฟฟ้าแล้วพี่ขวัญบอกก่อนนะในเนี้ยคันนี้มันเป็น VIP นะ เป็นไฟฟ้านะจ๊ะ
ประตูไฟฟ้าให้เลย
ไฟฟ้าพร้อมดูดนะคะตัวนี้นะ เนื่องจากเป็นตัว Grand Starex ตัวท็อปนะคะคุณลูกค้าค่ะทางขึ้นเหมือนที่พี่ขวัญบอกนี่เลย Grand Starex สวยๆหรูๆเลยนะคะคุณลูกค้านะ
นี่เข้าใจว่านั่งอยู่โซฟาแล้วเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย
ฮะ
นั่งสบายนึกว่าอยู่บนโซฟา
แล้วก็จะมีระบบเบาะ VIP นะคะก็คือมี
อ่า
นวดให้ด้วยนะคะคุณลูกค้านะคะ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้อาจจะเป็นวางขาวางเท้าวางของได้เลยนะที่เจ้าของเดิมวางแบบอย่างนี้มาน่าจะเป็นการเพื่อ ดึงเบาะมาด้านหลังได้นะ
อ๋อ
ดึงเบาะมาด้านหลังได้
ก็คือเอนเบาะแล้วก็โทษนะคะวางเท้าโอ้โหเหมือนนอนที่บ้านเลยเนาะ <laughs> แบบว่าไม่เมื่อยอะเนาะอืม
ใช่ค่ะใช่ค่ะนะคะอันนี้นะคะ เดี๋ยวคุณอ้อม ลองปรับเบาะเอากุญแจมาเดี๋ยวพี่ขวัญจะลองให้ทำดูนะคะ
อ่ะได้เลย จัด นี่เลยจ้าข้างในเนาะเดี๋ยวให้พี่ขวัญเขา สตาร์ทรถก่อนนะจ๊ะนี่ก็ขับแบบว่าขึ้นเขาไปนู่นนี่นั่นค่ะเรากลัวไงแล้วก็โหนได้นะ <laughs> แล้วแต่นะคะเราจะจับก็ได้นะมีแอร์ค่ะช่องแอร์เลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ เลขไมล์ 150,000ค่ะคุณอ้อม
ปี 2012 ไมล์150,000ก็10 ปีโอ้เฉลี่ย15,000เองนะเนี่ย
สบายสบายเลย น้อยมากค่ะคุณลูกค้านะน้อยมากนะคะ
ถูกต้องเนาะ แสดงว่ารถมีหลายคันแล้วแบบว่าเอาไปเที่ยวอย่างเดียวเนาะคันนี้เนาะ
ใช่ค่ะ นี่พี่ขวัญอยู่ด้านหน้านะคะคุณลูกค้าค่ะพี่ขวัญอยู่ด้านหน้านะแล้วก็
อืม
ตอนนี้เพื่อให้น้องอ้อมปรับเบาะค่ะ นะคะเบาะไฟฟ้านะคะลองปรับดูหน่อยค่ะคุณอ้อมนะคะ
อ่านี่เลยโอ้โห
นี่ตอนนี้คุณอ้อมกำลัง
นี่เลยปรับไฟฟ้าได้เลยนะจ๊ะนี่ก็คือกดได้เลยนะไม่ต้องทำอะไรเลยกดแล้วก็จะลงเอง
กดนอนลงเลยค่ะ
นะคะใจเย็นค่ะก็จะค่อยๆลงนะสะดวกมากเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหเป็นไฟฟ้ามาเลยนะจ๊ะเบาะของเรา
นะคะ
อืม
ลองเอนดูค่ะ
เป็นไฟฟ้าเลยนี่จ้ะ อันนี้คือสวิตช์ไฟฟ้าของเขานะ
ใช้งานได้ครบถ้วนตามของเขาเลยนะคะคุณลูกค้า
แค่กด ใช่
อันนี้คือเบาะจากศูนย์นะคะเบาะจากโรงงานเลยนะคะ คุณลูกค้าขานะ ไม่ต้องกังวลนะคะ ถ้าวางของวางอะไรได้เลย คุณลูกค้าคะ ถือว่าโอเคมากๆ นานๆจะมีแบบนี้เข้ามาที
เป็นเบาะเขาเรียกว่าเป็นเบาะหนังจากศูนย์เลยทั้งหมดเลยเนาะไม่ได้ไปเปลี่ยนแปลงอะไรทั้งนั้นเลย
ใช่ค่ะทั้งหมดเลยไม่ค่ะไม่ได้หุ้มหนังใหม่ค่ะเป็นเบาะจากศูนย์มาเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
คุณลูกค้านะคะ สวยงาม อันนี้นะคะคือ Hyundai H1 นะคะ Grand Starex ก็คือตัวท็อปค่ะ multifunction นะคะ เปิดปรับเสียงตรงนี้นี่ค่ะ
โอ้โหมันมากเลย
นี่สบาย ปรับที่มือเราได้เลยไงนางอ้อม นี่เห็นไหมเบาเสียงได้หมด
อย่าเพิ่งเบาเสียงนะคะกำลังมัน
ได้หมดนะคะ ได้หมดนะคะ
เอาแล้วเอาแล้วพี่อ้อมจะลุกแล้ว
อ๋ออันนี้เป็นไฟ
เอาแล้วแล้ว
ไอ้ด้านในนะคะ เห็นไหมจะอยู่ด้านในไฟได้เลย ปรับได้หมดที่วางของวางแก้วโอ้โหสมบูรณ์ค่ะ สมบูรณ์มากๆค่ะลูกค้านะคะ
คุณมีชัยบอกว่า say hi
Say hi ค่ะ
อันนี้ก็เป็นไฟรูมนะคะก็คือไฟหลังนะคะนี่ค่ะ เห็นไหมคะพี่ขวัญปิดเปิดได้เลยโดยคนขับนะคะเขาเรียกไฟรูมนะคะ ตัวนี้นะ ออปชั่นเยอะนะพี่ขวัญแป้งนิดนึงแล้วก็ เนื่องจากเป็นตัว VIP คนขับจะต้อง ทำได้ทุกอย่างน้อมอยู่เฉยนะคะ
จ้าอยู่เฉยๆค่ะอยู่เฉยๆนะคะ
นี่คุณอ้อมเป็น
อ้าวบ๊ายบาย
ไฮโซได้เลยเพราะดิฉันเป็นคนขับ นะคะดิฉันเป็นคนขับนะคะ
เปิดอีกที
นี
โอ้โหแบบไม่ต้องทำอะไรเลยนะจ๊ะไม่ต้องทำอะไรเลยนะจ๊ะคนขับทำให้หมดเลยนะจ๊ะ
่ คุณอยู่เฉยๆเลยค่ะนะคะ เพลงหนวกหูไหมคะ ถ้าเพลงหนวกหูพี่ขวัญก็จะเบา
ขอเพิ่มคนหนึ่งไม่ได้หรอคะอุ้มลงอะค่ะได้ไหม
นี่ค่ะ ได้อะไรนะ
ไม่ก็สบายเหลือคนอุ้มลงค่ะ
พวงมาลัยก็จับง่ายดูแลง่ายค่ะ เกียร์ก็ขึ้นลงได้สบายนะคะท่านใดที่ไปเที่ยวนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยคันนี้ดีเซลเครื่อง 2,500 นะคะ ตัวท็อปที่สุดและตั้งแต่
พรีเมียมว่าได้เลยเนาะ
Premium มากๆเลยค่ะคุณลูกค้านะ
โอ้สตาร์เร็กพรีเมียมไม่รู้จะพูดยังไง
ระบบล็อกระบบกระจกนะคะ จะอยู่ฝั่งคนขับหมดเลยนะ
เอาปรับง่ายเนาะ
ปรับง่ายค่ะ
ปรับง่ายมาก
คุณอ้อมรีวิวเบาะด้านหลังให้ลูกค้าดูหน่อยค่ะว่า ใหม่แค่ไหนมีตำหนิมีขาดมีอะไรไหม
ไม่มีเลยจ้านี่เลย เราจะไปยังไงกันดี นะไปยังไงดี <laughs> ลงก่อนค่ะ พี่ขวัญจิต
แป๊บหนึ่งค่ะ พี่ขวัญพยายามลงทางนี้นะคะ เนื่องจากมันแคบนะคะ
เดี๋ยวพี่เขาพาไปดูด้านหลัง
นิดนึงนะคะว่าไงคะ นะคะ ตัวนี้นะคะ พี่ขวัญบอกนิดนึงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเบาะนะคะ เดี๋ยวมันมีตัวท็อปอยู่ นี่ค่ะ คุณมันมีรางนะคะ มีรางปรับนะคะ ตัวนี้นะ เบาะรุ่นนี้จะเข้าด้านนี้นะคะ คุณอ้อม
อ๋อ
นี่ค่ะ เข้าด้านนี้นะคะ จับลง แป๊บนึงนะคะ ระบบเยอะนิดนึง ลงตรงนี้ เบาะฮุนไดนะคะ จะไม่ได้ขึ้นด้านข้างเหมือนรถตู้นะคะ จะเป็นการเข้าด้านนี้ มาเลยค่ะ โอ้กว้างมากค่ะ คุณลูกค้านะ กว้างมาก แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นอเนกประสงค์วางแขนวางของเห็นไหมคะ วางแก้ว วางแก้ววางของหัวหมอน ได้หมดเลยค่ะไฟ ก็แล้วแต่คุณจะใช้ไม่ใช้ แอร์นะคะ เย็นแน่นอนเพราะมี 3 ตอนเลยนะคะ ใช้แอร์3 ตอน 1 4 ด้วย 1 2 3 4 กับคนขับ ซึ่ง จะไม่ต้องแย่งแอร์กันเลย พี่ขวัญ confirm ว่า Hyundai H1 แอร์เย็นมาก แล้วก็คันนี้ VIP มากๆเบาะไม่มีตำหนินะ เบาะไม่มีตำหนินะคะ เป็นเบาะจากศูนย์นะคะ มีรูระบายอากาศนั่งแล้วเย็นสบายดูแลง่าย แค่เช็ดผ้าน้ำยาทำความสะอาดนะคะ คุณสามารถใช้งานยาวๆได้เลย เพราะเบาะ ไม่มีขัดเลยค่ะนะคะ คุณลูกค้า เพดานด้านบน high roof ก็เหลือเยอะ เหลือเยอะค่ะนะคะ ผ้าม่านมีพร้อม ไม่รู้จะแถมอะไรอ่ะคันนี้แถมอะไรดี แถมอะไรดีคะ เดี๋ยวนึกของแถมกันแล้วกันนะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกัน
อ่ะมาด้านหลังกันเลยจ้า
ว่าเป็นยังไงบ้างปะ
แล้วคนนี้ใครเนี่ยขึ้นมานั่ง
<laughs> มาเลยค่ะ เป็นไงคะ
ก็ด้านหลังของเขาเนาะก็จะมีนี่เลยเขาเรียกว่า
รอตากล้องนิดนึงค่ะตากล้องยังมาไม่ถึงนะคะ
อ๋อ นี่เลยก็จะเป็นกล้องมองหลังนะคะติดตั้งมาให้เรียบ่ร้อยนี่เลยจ้า
ใช
ให้มาแล้วเนาะด้านหลังของเขานะ
ค่ะ
มีกล้องหลังให้อ่ะ
ค่ะนะคะ เป็นกล้องข้างหลังแล้วก็เซ็นเซอร์ parking นะคะ ให้ถึง 4 จุด safety การจอดนะคะ
ให้โหจะถอยยังไงก็เตือนแจ้งเตือนได้หมดเลยเนาะ
แล้วก็ เตือนเลยค่ะ แล้วก็สเกิร์ตรอบคันนะ
อ่ะฮะ
สเกิร์ตเต็มเต็มรอบคัน แล้วก็ที่ไฟดวงที่ 3 ไฟเบรกดวงที่ 3 safety เวลาเราขับนะคะ คนมองหลัง
ดวงใหญ่มากๆเลยนะ
เห็นได้ชัดนะคะ
ใช
และที่ให้มาแน่
่
ๆ เลย ไฟดวงใหญ่ดวงเต็ม
โอ้โห
ไฟทับทิมดวงใหญ่ดวงเต็มของ Hyundai H1
ยังไงก็สว่างมากๆเนาะขับกลางคืนนี่เหยียบเบรกไฟนี่เนาะเห็นแต่ไกลเลยเนาะดวงใหญ่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ สังเกตคุณอ้อมเวลาขับรถกลางคืน แล้วเวลาเรามีรถบางยี่ห้อที่ออกแบบไฟหลังมาแล้วแบบหงุ
เล็กๆกันเหรอ
ดหงิดใจ
อ๋อแต่คันนี้ใหญ่นะ
จะขี้เหนียวอะไรนักหนา ไม่เอ่ยชื่อ
โอ้
เดี๋ยวได้รีวิวมันแน่
คันนี้ คันนี้แบบใหญ่มากเลยนะ
ใหญ่มากใหญ่มากแล้วก็นี่ค่ะที่ปัดน้ำฝนของเขานะเอาน้องอ้อมเปิดหน่อยเปิดหน่อย
อ่า นี่ VIP เรียบร้อยนะจ๊ะ
VIP จ้า
เปิดเลยนะคะ
คันนี้ดูหรูดูสวยสบาย
ว้าว
ห้องเก็บสัมภาระนะคะ ด้านล่าง ด้านหลังนะคะ ถ้าเราจะเก็บเยอะเราก็ดันไปด้านนู้นนะ
อ่าใช่ใช่
ดันไปได้นี่ค่ะ
อ๋อไม่โอ้สะดวกสบายเนาะ
อ่ะ บังเอิญไม่ต้องเก็บของอยากอยู่ด้านหน้าไกลๆกว้างๆก็ดึงมาดังนี้เลยน้องอ้อม
แบบนี้เลยเนาะ
แล้วถ้าเก็บของนะครับ
แล้วต้องเก็บของคุณก็ต้องเดิน
ก็ แค่โอ้โห
ไปเลยนะคะ
ได้เยอะเลย
แต่ถ้าอยากพับเบาะก็ต้องตัวนี้อีกนะ ดึงพับแล้วก็
เดี๋ยวก่อนบางทีเราอยากนั่งสังสรรค์สองคนได้ไหม
แล้วแต่ค่ะ
นี่เลย
ชิลไหม
อุ้ย
ชิลไหมคะ
ขอ อยากได้แบบว่าตั้งโต๊ะน้อยๆอ่ะแล้วก็
อ๋อต้องมีโต๊ะที่นั่งเล็กๆอีกค่ะแล้วก็
คุยกันสองคน
อันนี้ที่พี่ขวัญแจ้งไปนะ อันนี้คือเปิดถังฝาน้ำมันฉุกเฉินนะเพราะฮุนไดบางคนจะมีปัญหาเรื่องเปิดถังน้ำมันไม่ได้นะคะ
อ๋อดึงเลยใช่ไหม
คือตัวนี้ฉุกเฉินแล้วอันนี้ ข้อดีของรถกลุ่มนี้เวลาที่ปัดน้ำฝนจะแยกถังน้ำกันตรงนี้นะถังน้ำปัดน้ำฝนนะ
อ๋อมันอยู่ตรงนี้เนาะโอ้
ใช่ แล้วใส่ไม่เป็นนี่นิสัยของฉันเลย นิสัยของฉันเลยคุณอ้อมคือดึงแล้วใส่
แกะสิ่งทุกอย่าง
แกะทุกอย่างแต่ไม่พยายามประกอบกลับไปนะคะ
เออ
<laughs> จนช่างบ่นนะคะเพราะพี่ขวัญชอบแกะชอบดึงนะคะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาใส่กันเนาะ
ใช่ค่ะนะคะ
ไม่ว่ากันอีกทีหนึ่งนะคะ
อันนี้ก็ถือว่าปี 2012 เลขไมล์ 150,000 อุปกรณ์ในรถหรือว่าการใช้งานรถถือว่าสมบูรณ์นะคะคุณลูกค้าค่ะเพราะได้เดิมๆจริงๆนะคะได้เดิมๆจากลูกค้าเก่าแต่ที่แน่ๆสิ่งสำคัญของการขับรถสิ่งที่ต้องโดน
อืม
ตัวเราเนี่ยสิ่งที่ต้องโดนพื้นตลอดเวลาคือรองเท้า
อืม
นะคะรถทุกคันสิ่งที่ต้องโดนพื้นก็คือล้อยาง
อ๋อฮะ
ล้อรถและสิ่งสำคัญก็ต้องควรใหม่คันนี้คุณได้ไป4เส้นเลยค่ะ
อืม
ยางใหม่4เส้นโอ้โห
โอ้โห
หลายตังค์นะ
เอาเป็นว่า
คุณอ้อมมาลงหน่อยฉันไม่ถึง
ค่าใช้จ่ายแทบจะไม่มีเลยนะคะ maintenance เนาะ
คุณอ้อมในฐานะคุณใส่ส้นสูงคุณดึงลงหน่อยอ๋อ
พี่ขวัญดีกว่า
<laughs>
<laughs> นี่เลยจ้า
ฉันอนุญาตให้คุณหนูเล่นคนเดียวกันเรื่องเตี้ยเนี่ย
<laughs>
<laughs> ได้
เราห้ามช่วยด้วยนะไม่ถึงอ๋อ
ช่วยด้วยอะไรอย่างนี้นะคะอ่ะด้านนั้นแคบมากคุณน้องโน้ตเดี๋ยวอาจจะให้ถ่ายเลขไมค์เลยน้องโน้ตไปถ่ายเลขไมค์แล้วกัน
ได้ครับ
ได้ค่ะ
ไปเลยค่ะ
โอ้โห คือพื้นที่เราแคบนะคะจะขึ้นลำบากนะคะคันนี้เลขไมล์ 150,000นะคะวารันตีให้คุณลูกค้าเลย Grand Starex เบาะ VIP จากศูนย์ป้ายถูกต้องตามขนส่งนะคะคุณลูกค้าไม่ต้องกลัวกังวลเวลาโอนนะคะเข้าโอนตรวจตามระบบได้เลยค่ะน้องอ้อม
อ่าค่ะ
นะคะ ตรวจตามระบบได้เลยนะคะ
ก็ถือได้ว่าเนาะครบนะสำหรับ Hyundai นะคะ Grand Starex เนาะ
อ่ะ
Premium เนาะครบหมดเลยนะจ๊ะสเกิร์ตรอบคันอะไรพวกนี้ป้ายนะคะเบาะอะไรของเขาครบเลย
จ้ะ คุณอ้อมคุณ ปิดเครื่องให้พี่ขวัญหน่อยเสียงมันดัง
ไม่150,000นะคะ ตกปีละ 15,000แค่นั้นเองนะคะคันนี้
เอ้ยเปิดฝากระโปรงหน้าพี่ขวัญหน่อย
เดี๋ยวเรามาดูเครื่องกันดีกว่า
เปิดฝากระโปรงเครื่องก่อนเดี๋ยวให้ลูกค้าดู ไหนๆก็รีวิวแล้วนะวันนี้ไม่รีบวันนี้อารมณ์ดีดี
ดูจนครบหมดเลยนะตอนนี้ทุกกับทุกมุมเลยนะจ๊ะดูเครื่องยนต์กัน
โอ้โห วันนี้อากาศดีนะคะเปิดก็เปิดง่ายเปิดง่าย นะคะ
นี่เลยอยู่ฝั่งนี้จ้า
ดึงลงมา มาดูความที่เดิมจากลูกค้าอันนี้พี่ขวัญสตาร์ทเครื่องไว้นะคะคุณลูกค้าอันนี้พี่ขวัญสตาร์ทเครื่องไว้นะคะซึ่งเครื่องนิ่งมากปี 2012 น็อตเดิมๆไม่มีเยิ้มแห้งๆเลยค่ะคุณลูกค้านะน็อตเดิมๆไม่มีเยิ้มนะคะ แห้งๆเลยค่ะคุณลูกค้า ท่านใดที่เข้ามาแล้วนะคะก็ฝากเอาไว้ในดวงใจด้วยอีกหนึ่งคันซึ่งราคาถูกมาก
ค่ะ 689,000 บาทค่ะ ปี 2012 นะจ๊ะ คันนี้เนาะ
แล้วก็แผ่นกันความร้อนอันนี้จากศูนย์เลยนะน้องอ้อมนี่ปี 2010 เท่าไหร่
โอ้ 12 ดูดิ
เดิมเลย
ยังไม่เป็นอะไรเลยแสดงว่าดีมากๆเลยนะเนี่ยเนาะ
มันมาจากการเจ้าของเดิมดูแลดี เพราะว่าเจ้าของเดิมเนี่ยเขาก็ไม่ได้ไปรับจ้างอะไรนะคะ
ใช้งานน้อยด้วยแล้วก็ดูแลดี ใช่ใช้เอง
ไม่ได้ไปรับจ้างอะไรใช้ในครอบครัวภรรยาเป็นเจ้าของธุรกิจร้านกาแฟใหญ่โตเลยก็คือคนมีตังค์นี่แหละ
อ๋อ อืม
แล้วก็มีขายลอตเตอรี่อ่ะ นะคะคุณลูกค้าขาก็คือปีเจ้าของร้านกาแฟซึ่ง ไม่ได้ใช้งานอะไรอ่ะน้องอ้อมพาแค่ภรรยาไปเที่ยวบ้างนิดๆหน่อยๆนะคะ
ใช้น้อยมากเลย
วางลงได้เลยนะคะน้องอ้อมเดี๋ยวเราปิดเครื่องหน่อยจะได้นี่หน่อยนะคะ
ได้จ้ะ ได้ค่ะได้ค่ะ
คันนี้โดยรวมสวยงามนะคะคุณลูกค้าไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตรอบคันนะคะสเกิร์ตก็ไม่มีแตกเลยนะคุณลูกค้าดูได้ถ้าคนขับไม่เนียนนะอย่างถ้าคนนั้นขับนี่เบียดแล้วค่ะนะคนนั้นขับนี่มีเบียดแต่เจ้าของคนนี้เวลาจะขึ้นจะลงเขาค่อนข้าง ระวังนะคะเขาเป็นเจ้าของธุรกิจร้านกาแฟนะคะเจ้าของเดิมคันนี้เป็นรถบ้านซื้อสดไม่ต้องเก็บแวตเขานะน้องอ้อม
อ๋อไม่เก็บโอ้โห
ให้เลย 689,000 บาทค่ะ
ไม่ต้องเลยจ้ะ ราคานี้รับไปเลยนะจ๊ะ ไม่มีแวตเนาะ โอ้พิเศษทุกอย่างเลยว่าง่ายๆเลย
จ้า โอ้วันนี้ ตอนนี้เราไลฟ์สด แบบเคลียร์รถบ้านออกเลยนะไม่แทบจะไม่เก็บแวตกันเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
นะ ท่านใดที่อยากได้รถครอบครัวนะคะราคาเพียง 600,000 กว่าบาทคันนี้เลย
ใช่ค่ะ
นะคะพี่ขวัญมีทุกระดับให้คุณเลยนะคะอ่ะคนที่จะซื้อคันนี้ 689,000 บาทต้องทำอาชีพอะไรน้องอ้อม
จริงๆแล้วทำได้ทุกอาชีพค่ะ แต่ว่าต้องแจ้งเราว่าเอกสารหนึ่งชัดเจนเนาะ
จ้ะ
ออกได้ทุกอาชีพยกตัวอย่างอย่างเช่น พนักงานบริษัทก็จะเป็น หนังสือรับรองนะคะ หรือสลิปเงินเดือน
ค่ะ
พื้นฐานก็เขาเรียกว่าอะไรบัตรประชาชนทะเบียนบ้านนี่พื้นฐานอยู่แล้วเนาะแต่ถ้าเป็นอาชีพอื่นอย่างเช่นอาชีพอิสระก็ดูว่าทำอะไรนะคะ
ค่ะ
อาจจะมีใบหักหน้าที่จ่ายอะไรพวกนี้หรือทวิ0550อะไรพวกนี้ได้หมดเนาะ
ก็คือเท่ากับคุณโทรมาปรึกษาพี่ขวัญกับน้องอ้อ่มเหอะนะคะไม่ว่าคุณจะอาชีพอะไรไม่ว่าจะเป็นชาวนาเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนไร่ปาล์ม
ใช
ไร่มัน
ข้าราชการได้หมดข้าราชการบำนาญได้หมดเลยนะจ๊ะได้ออกได้เลยนะจ๊ะ
ไร่อ้อย ได้หมดเลย ได้หมดเลยนะ คะนะคะ
อืม
คุณใดนะคะที่เข้ามาแล้วนะคะอยากบอกเลยนะไม่ว่าจะคุณจะเป็นราชการนะราชการนี่ง่ายมากบำนาญก็ง่ายมากนะ
โคตรง่ายเลยค่ะค้าขายเนาะตามตลาดได้หมดเลยเนาะ
นะคะ คันนี้นะคุณไม่ต้องคิดว่าคุณอุ้ยฉันแค่คนขายของตลาดนะฉันจะนั่งรุ่นนี้ได้เหรอมันจะไปเทียบชั้นคนอื่นเกินไปคุณขาคุณไม่ต้องไปแคร์ชาวบ้านปากชาวบ้านค่ะนะคะคุณไม่ต้องไปแคร์เขาเลยบางคนนะคะพี่ขวัญบอกเลยนะแค่เราจอดรถนะเขาก็อิจฉาเราแล้ว
อ่า
อ๋อนะคุณไม่ต้องกังวลนะคะเพราะว่าคุณจะทำดีก็อิจฉา คุณจะทำไม่ดี ก็อิจฉานะคะไม่ต้องไปอ้อนวอนเขามารับรถช่วยด้วยนะไม่ขับรถไม่เก่งไม่ต้องอ้อนวอนนะเพราะที่นี่เราส่ง
ก็อีกค่ะ
ฟรีไม่เสียตังค์นะคะ
ถึงที่เลยจ้านั่งสวยๆรอเลยนะจ๊ะ
อุ้ย จัดไฟแนนซ์ร้านต้องเปิดตลอดเวลาขายลูกชิ้นขายลูกชิ้นเปิดตลอดเวลาน้องอ้อมพี่ไม่มีเวลามานั่งรอขายลูกชิ้นเอาเงินไปเลย
ย่างสวยๆรอเลยนะจ๊ะเดี๋ยวเรา
ย่างลูกชิ้นรอเราเลยค่ะเดี๋ยวเราไปเซ็นให้ถึงหน้าบ้าน
ใช่แล้วนะจ๊ะรอแบบไม่ต้องกังวลเลยนะนัดเวลาไหนเวลานั้น
อ๋อ นะคะ โอนจองเพียงเท่าไหร่คุณอ้อม
1,200 บาทแค่นั้นเองนะจ๊ะโป
โอนจองเพียง 1,200 บาทนะคะไม่ต้องจองเยอะจองแค่นี้พอ
รเดือน12 12 เนาะ แค่นี้พอค่ะ
นะคะอยู่จังหวัดอะไรเราก็จัดไฟแนนซ์ได้
จัดได้หมดเลยจ้ะ ประมาณเดือนหนึ่งเรา100 กว่าคันเนาะส่วนมากต่างจังหวัดเกือบทั้งหมดเนาะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนี่ได้รับรถกันไปหมดแล้วนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะนะคะ
ดูรีวิวของ Kitsadagoodcar ได้เลยค่ะมีทุกจังหวัดเลยเนาะ
ถ้าอยากได้ VIP Grand Starex คันนี้คุณโทรมาหาพี่ขวัญ 0863159977 หรือ
น้องอ้อมค่ะ 086-865-6996 ได้เลยนะจ๊ะ
บางคนบอกว่าไม่อยากจัดไฟแนนซ์ที่กรุงเทพผมซื้อสดแล้วเอาไปเข้าต่างจังหวัดได้ไหมครับคุณอ้อม
ได้เลยจ้าจัดให้ได้เลยจ้า
ได้ไหม ยิ่งง่ายเลยนะ
ได้หมดเลย
ทำไมเวลาคุณมีเล่มอยู่ในมือแล้วพี่ขวัญกับน้องอ้อมถึงบอกว่าง่ายเพราะมันเป็นสมบัติของเรา
ใช่แล้วค่ะ
โอนเป็นชื่อเราแล้ว
ใช
เราจะไปเอาเงินกับใครก็ได้จริงไหมคะ
่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เราไปเอากับใครก็ได้จริงไหมคะสวัสดีค่ะนะคะ เราไปเอาเงินกับใครก็ได้เราไปอะไรกับใครก็ได้นะคะนะคะ
ใช่แล้วจ้ะ
จำผมได้ไหม
จำได้
เดี๋ยวมีลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆเลยนะจ๊ะตอนเย็นๆอากาศดีๆนะคะลูกค้าก็ทยอยมาดูรถกันนะคะเพราะว่า
เลือกรถก่อน เดี๋ยวเดิน เอากระบะใช่ไหม ขอบคุณนะที่จำพี่ขวัญได้
จากต่างจังหวัดต้องมีรถเพิ่มนะจ๊ะไม่พอนะ
ดูหน่อย ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ลูกค้าเริ่มมาแล้วนะจ๊ะ
หนูพาเพื่อนเดินก่อน
นี่ลูกค้าเริ่มมาแล้วนะจ๊ะรอก่อนนะคะ
พาเพื่อนเดินก่อน FC พี่ขวัญเองนะคะ
อ๋อ
นี่ เราเป็นคนประเทศอะไรนะ
ยาม่าครับ
อะไรนะ
ยางกุ้งยางกุ้ง
<laughs>
ย่างกุ้งก็ซื้อรถได้ภาษาย่างกุ้งหน่อยเดี๋ยว ภาษาย่างกุ้งหน่อย
ရန်ကုန်ကပါခင်ဗျာ
ต้องมาซื้อรถได้ไหม
ได้ครับ
ได้ครับเป็นไงคะนี่ของจริงนะคะวันนี้เอาไปแล้ว1คันวันนี้กลับมาอีก1คันนะคะนะคะก็ขอบคุณลูกค้ามากๆเดี๋ยวเชิญเลือกรถกันเลยค่ะทุกคนเลยนะคะ
ซื้อเพิ่มเติมอะเนาะออกง่ายอะไรง่ายก็มาซื้อเพิ่มเนาะ
คือเขารู้แล้วไงว่าเขาเจอปัญหาอะไร ติดปัญหาเรื่องเอกสารโอนรถพี่เซลล์ไม่เคยทิ้งเลย
อ๋อ อ๋อแสดงว่าเขาซื้อได้ซื้อง่ายก็เลยไปแนะนำต่อๆกันมา
ใช่
ส่วนตัวก็มาซื้อเพิ่มด้วยโอ่
ใช เพราะที่อื่นเขาบอกโทรไปมีแต่ปฏิเสธเขานะคะ
้ อา ถูกต้องใช่ค่ะ
โทรมาปรึกษาเอกสารก็ไม่รับสายโทรไปหาใครก็มีปัญหาว่า ยังไงนะคะแต่มาถึงปุ๊บเขาหวัดดีฉันตั้งแต่อยู่ถนนค่ะ
ยุ่งยากใช่ไหมคะ อ๋อจำได้อะเดินมาจำได้เลย
โอ้ น่ารักค่ะนะคะขอบคุณจริงๆเลยนะคะ
ค่ะ
จะเวียนมาจะพม่าจะอะไรเกาหลีชาวจีนซื้อรถได้หมดนะจ๊ะซื้อรถได้หมดเลยวันนี้เราลาก่อนดีกว่านะคะ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวเราไป หารถให้พี่เขาดีกว่าเนาะ
ได้ค่ะ
เผื่อเสิร์ฟได้2-3คันนะเนี่ยอา
ได้ค่ะวันนี้พี่ขวัญกับน้องอ้อมลาก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ